เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัว หลังหัวใจ
กันนะคะเรียกว่าเป็นโอกาสดีที่ใช้เส้นทางของยะลาเบตงนะคะในการออกทริปกันในค่ำคืนนี้ เพื่อที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของงาน AseanYalaBetong Bike Week 2022 ในค่ำคืนนี้กันอีกด้วยนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าเสื้อเนี่ยเหล่า biker เราก็จะมีการซื้อเก็บไว้ บินแบบ skydive โอเค ก็ครั้งต่อไป for next time Yeah ตรงนี้ก็จะเป็นเป้ เวลาที่เราจะทำการบินใช่ไหมคะ เราจะต้องมีการใส่ตรงนี้นะคะ We have kind of เป็น skydive ที่อยู่ด้านหลังเนาะ And the backpack, is it inside? Okay, so heavy. <laughs> And after that you have to do like this from airplane or something. Oh my god. <laughs> God, bring it up the height. โอเค แล้วก็เราก็จะลงมาจากเครื่องบิน กุ้งถัง ทะเลถัง กินอาหาร ดื่มน้ำฟังเพลง
โอ้โหแฟนคลับ
ขวัญเอ้ยมาเด้อสวัสดีทุกคนที่เข้ามาในงานด้วยนะคะ ใครที่กำลังเดินทางเข้ามาในงานนะคะ เชิญหน้าเวทีได้เลยค่ะ เฮ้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 อาเซอาเซ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังขอเสียงหน่อย ตรงกลางขอเสียงหน่อย ขอเสียงทุกคนที่อยู่ที่นี่ดังๆสวัสดีเบตง แล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยังอยู่